สวัสดีครับพบกับอั๋นท่อรถไถซิ่งเหมือนเดิมครับ พี่น้องสายซิ่งสายดันสายแรงทั่วไทย จัดไปครับ สายซิ่ง สายดันสายแรงทั่วไทย งานส่งครับงานส่งครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวใหม่ครับ วันหยุดเราก็ไม่หยุดครับเทศกาลสงกรานต์ ส่งงานครับสุวรรณภูมิอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ชุดค้ำซิ่งค้ำซิ่ง แพ็คคู่เลยครับวันนี้ สายซิ่งสายดันสายแรงทั่วไทยต้องจัดครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับใส่ได้หมดครับตระกูล L Series M Series เอ็ม ยู Series สำหรับค่ายอั๋นท่อรถไถซิ่งนะครับ เอฟ ซี ช่างโอเหมือนเดิมครับ เนี่ยตัวนี้เป็นค้ำสแตนเลสสามศูนย์สี่ครับปลอดสนิมเลย งานเนียนๆขัดเงาวิบวับวิบวับไปเลย ตัวนี้จะเป็นค้ำสายฟ้านะครับ ค้ำสายฟ้า นี่คือตัวสายฟ้านะครับ มีแบรนด์อั๋นท่อรถไถซิ่งให้ครับ เสริมความแข็งแรงให้ครับสองชั้นเลยนะครับหนาๆไปเหลือๆไปเลย
Okay.
สำหรับสายซิ่งสายดันสายแรงทั่วไทย สนใจได้ก็ทักที่เพจอั๋นท่อรถไถซิ่งได้เลยนะครับ หรือช่องทางในการสั่งซื้อก็แอป Lazada Shopee ก็สั่งได้เลยครับ เบอร์ติดต่อสายตรงก็ศูนย์หกสามครับสี่ห้าหกหกสี่ห้าสองนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตระกูล L Series ใส่ได้หมดครับนี่ ใหม่ๆเลย สายค้ำซิ่งนะครับค้ำซิ่ง แพ็คคู่ครับวันนี้ชุด ท่อลั่นกลางครับ ก่อนอื่นก็ใส่ ตัวน็อตหลังคานะครับ ยึดให้แน่นก่อนนะครับมา ซ้ายขวานะครับ ข้างในนี่ยึดให้แน่นก่อนนะครับ ใส่ง่าย น็อตเราก็จะมีแถมให้นะครับน็อตดำยาวสองตัว สั้นหนึ่งตัวครับ ด้านล่างก็จะมี เหล็กรูปตัว L ครับเหล็กฉากรูปตัว L ยึดกับน็อตตัวล่างนะนี่ตัวใหญ่คลายออกมาตัวหนึ่งนะครับนี่
Okay.
เป็นฉากรูปตัว L นะครับ เพื่อรองรับกับหัวจอยนะครับนี่ แถมให้ครบชุดครับไม่ต้องเจาะครับ ใส่ได้เลยสำหรับ แอล ห้าสิบ แอล สี่สิบ สามหก สี่เจ็ด ได้หมดครับ L Series M Series เอ็ม ยู Series นะครับ หันให้แน่นให้ตึงมือนะครับ อ่าอีกข้างหนึ่งนะครับเนี่ยประกอบใส่ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อีกข้างหนึ่งก็ถ้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับหลังคาจะต่ำนะครับ เราก็ยึดกับตัวหัวน็อตน็อตบันไดตัวหนึ่งนะครับเนี่ย คลายตัวไหนตัวหนึ่งออกก็ได้ครับสองฝั่งใส่ได้เลย เราก็จะมีน็อตดำสั้น สวมเข้ากับหัวจอยตัวนี้ให้นะครับเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนตัวน็อตตัวนี้ออกนะครับเนี่ย มีน็อตดำสั้นมีน็อตดำสามตัวครับ ดำยาวสองตัวบนหลังคาครับดำสั้นหนึ่งตัว เข้าตรงรูบันไดนะครับนี่รูบันไดตัวนี้นะครับเนี่ยทางขึ้นบันไดเนี่ย ใส่ง่ายครับประกอบง่ายใส่เองได้นะครับ วันนี้ส่งงานครับ อำเภอสุวรรณภูมินะครับ บ้านตาหยวกครับ เอฟ ซี หลายๆท่านทักมาก็ทักมาได้เลยครับที่ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า หก หก สี่ ห้า สอง ครับ โทรสายตรงโทรสั่งได้เลย ตัวนี้ แอล ห้าสิบ ใหม่ๆเลย ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี Special ครับคูโบต้า ตระกูล L อีกข้างหนึ่งก็เหมือนเดิมครับเช่นเดิม น็อตบนหลังคานะครับ แน่นๆสองข้างเลย ยึดกับเหล็ก ฉากรูปตัว L ของเรานะครับเนี่ย ทีนี้ก็ประกอบสายฟ้าเข้านะฮะสองข้างเหมือนเดิมครับ ซ้ายขวาเลย เนี่ยคลายน็อตบันไดออกนะครับ รูหนึ่งนะครับเราจะมีน็อตดำสั้นให้ไปใส่แทนหัวจอยเดิมนะครับ ใส่ง่ายครับ ใส่เองได้นะครับ
ไม่ได้วันนี้
อยากจะ
ย่าต้องไปเข้าเวรก่อน เข้าเวร
ยายสวัสดีสงกรานต์ครับ
กลับวันไหนกลับวันไหน
ผมจะโมเฮกลับเลย
กูจะมอน ไปเตือนเออ
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ
ไปโจรเวรรัน
ค้ำซิ่งค้ำแต่งซิ่งนะครับเนี่ย ฉากรูปตัว L ก็อยู่ลักษณะนี้นะครับตัวยึด L Series ยึดให้แน่นนะครับ บีบน็อตสองข้างให้เข้ากันให้แน่นเลยนะครับ เวลาใส่นะครับสำหรับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวใหม่ก็ ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ก็ถือว่าเสร็จครับ สำหรับค้ำซิ่งนะครับ บีบน็อตให้แน่นเลยนะครับ ให้กระชับเลย กันสั่นครับเวลาใช้งานจริงนะครับ บีบสองข้างบีบตัวตัวนี้ด้วยนะครับล็อกตัวนี้ด้วยข้างบนนะครับ ครับ ปรับบีบให้แน่นทั้งสองข้างนะครับสายฟ้าทีนี้ ขั้นตอนสุดท้ายครับเช็คน็อตทุกตัวนะครับ ให้แน่นเลย ตัวบนตัวกลางตัวล่างนะครับ เนี่ย ทุกตัวนะครับ เวลาใช้งานจะไม่ได้เสียงดังนะครับ สำหรับสายซิ่งสายดันสายแรงทั่วไทยครับสนใจก็ทักมาได้เลยครับที่เพจอั๋นท่อรถไถซิ่งครับ หรือ สั่งซื้อในทางแอป Lazada Shopee ได้เลยครับสำหรับค้ำสายฟ้านะครับค้ำตรงค้ำเคค้ำเลด ค้ำไดสีมีหมดครับสั่งได้เลยกดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ สายค้ำซิ่งมีค้ำตรง ตัวคาดหน้าก็จะเป็นตรงนะครับค้ำตรง ตัวนี้สายฟ้าคู่ครับสายฟ้าเล็ก มีสายฟ้าเดี่ยวแล้วก็ค้ำเค ค้ำตัว X ครับมีหมดแหละครับสำหรับสาย ซิ่งสายลั่นทั่วไทยต้องการสั่งสั่งซื้อก็โทรได้เลยสายตรง ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า หก หก สี่ ห้า สอง ครับ ต้องจัดครับพี่น้องสายซิ่งก่อนลงนาปีนะครับช่วงนี้ก็เริ่ม ไถนะเริ่มไถแล้ว นาปังบางพื้นที่ก็เริ่มเกี่ยวแล้วครับ เริ่มลงนาปีแล้วนะครับช่วงนี้ครับสายซิ่งสายดันสายแรงก็ สั่งเข้ามารัวๆได้เลยครับสำหรับพี่น้องสายซิ่งสายดันสายแรงทั่วไทย วันนี้ก็ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับแพ็คคู่ครับค้ำซิ่งกับท่อซิ่งครับ เดี๋ยวจัดคลิปต่อไปเดี๋ยวจัดท่อซิ่งให้ดูนะครับพี่น้องสายซิ่งสายดันสายแรงทั่วไทย ก็ถือว่าเสร็จนะครับเนี่ยค้ำของเรา ประกอบให้เสร็จนะครับนี่นี่เป็นฉากตัว L ครับ ใต้เบรกครับใต้ใต้เบรกนะครับตัวนี้ ตัวยึด จะมีรูปฉากตัว L นะฮะแถมไปให้เลยครบชุดครับไม่ต้องไป สั่งซื้อนะ อันนี้เราแถมให้ฟรีครับอุปกรณ์ครบชุดเลย อีกข้างครับ นี่น็อตรูบันไดครับนี่ คลายน็อตรูบันไดออกนะครับเนี่ยชัดๆไปเลย แล้วขันเข้าเหมือนเดิมครับนี่ ถือว่าเสร็จครับโอเคครับท้ายๆคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามให้กับช่องอั๋นท่อรถไถซิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ